ไปหมดเลย ขนม แม่นาทำกลับบ้านจ้า ทำกลับบ้านจ้า ตำรวมไปหมดเลยนะจ๊ะ ตำเหลือเป็นรวม อันนี้แยกน้ำ อันนี้แยกน้ำไปนะคะ อันนี้แยกน้ำนะคะ คันบ่ท่องจำมันบ่ได้ ตัวมันหลง อ๋อ อันนี้แยกน้ำ เราต้องใส่ถุงต่างหาก อันนี้เครื่องนะคะ เครื่องตำเลนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำมันนะคะ
เรียบร้อย
เขาบ่เอาเผ็ด ไม่เอาเผ็ดใช่ไหม แยก
เดี๋ยวค่ะ
โอ้ เพื่อนเอาไปฝาก เพื่อนเอาไปฝากเพื่อนดอก ตำธรรมดานะคะ เพื่อนเอาไปฝากเพื่อน
ดูอีก
เอาเว้าเดี๋ยวดิ เอาไปฝาก เอาไปฝากเพื่อน ใส่จ้ะ เพื่อนก็ยังบอกว่าเอาไปฝาก อันเอียงอาจารย์เพื่อนเอียงเด้
จานไหน
ก็จากเขาละเนาะ อาจารย์เขาเนาะ เพิ่นหอมปลาแดกของกิน เขาบอกว่าเขาหอมปลาร้า โอ้ย ถืกหีแล้ว ถูกหีแล้วจ้ะ โอ้ย น้ำมันนี่เด่นถืก อัน 6 คูณ 9 เราหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคค่ะ หมดแล้วก็พรุ่งนี้ก็ซื้อใหม่ 6 คูณ 9 หมดแล้ว โอ้ย อันนี้มันสวย 140 บาทจ้ะ ค่ะละ 140 บาทจ้ะ ใบ 500 ติ ทอน 360
นี่ไปทอดผมส่งเลยเนาะ
จ้ะ ทอน 360 จ้ะ